ยามมื้อเช้าว่าทันได้แล้วอยู่
ดับไปได้ยังไงหรือว่ามันเต็ม
ฮะ
<laughs> เว้ากับกล้องดับไปได้ยังไงหรือว่ามันเต็ม
ย่างมามาอาบน้ำยามมื้อเช้าบ่ได้กินข้าวอาบน้ำล้างถ้วยฮะ
หนาวสั่นละ น้ำตะเช้าหนาวหรือเย็นมันก็ล้างกายเก่ง อ๋อไปย่างน้ำออกกำลังกายจ้ะ
แม่น
ไม่ได้แข็งแรง
โอ้ยแม่ไปย่างตั้งแต่น้ำหนักแม่ห้าสิบ
เช้าบ่ได้เฮ็ดหยัง
ห้าสิบสอง
ได้เฮ็ดหยังก็เป็นออกออก
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองเดี๋ยวนี้เป็นห้าสิบห้าแล้ว กินข้าวแซ่บ
กินได้
แล้วโอ้ดีแล้วเจ้าของอายุหลายน้ำหนักขึ้นโอ้ยอันตรายสำหรับ
สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วเก็บกวาดเช็ดถู เป็นงานเก่าแต่ว่ามือใหม่ ข้างหลังวัดเป็นทุ่งนา เก็บกวาดเช็ดถู เอาวันนี้ก่อน ไปก่อนไปก่อน เก็บทีละนิดทีละหน่อย เก็บทีละนิดทีละหน่อย มื้อนี้ ยายจิต มื้อต่อไปสิมีอ่าคลิปเรื่องแรงจูงใจที่เฮ็ดให้คนอยากมาวัด อยากให้ทุกวัดในประเทศไทยเอาไปใส่เด้อค่ะเด้อแม่ออกนะ อันนี้เป็นเรื่องของฆราวาสเรื่องแม่ออก เอาไปใส่แรงจูงใจที่เฮาอยากมาวัดคือหนึ่งปลูกต้นไม้ไว้ เฮาสิอยากมาทุกมื้อทุกมื้อเพราะว่าเฮา มันเป็นแรงจูงใจเฮาเด้อยากมาเฮ็ดต่ออยากมาสานต่อของเฮาอย่ามันตายเนาะ สมัยก่อนแต่พศ ห้าเจ็ด พวกยายจิตปลูกต้นที่เว้ามาหลายเที่ยวแล้วหั่นล่ะ อ่า บักกูด แล้วก็บักสมซา บักฮุง เฮามาปลูกไว้เบิดก็ได้ไผอยู่วัดใดให้มาปลูกมันเป็นแรงจูงใจอยากให้เฮามาวัด ศาสนาเฮาจั่งค่อยสิอยู่นานต่อไป มีชาวบ้านมา มาตามจิต ที่ว่าศาสนาพุทธแต่ว่าไอ้ที่ดีๆที่สุดคือ พยายามพาลูกพาหลานเฮ็ดแรงจูงใจ วัดนี้ก็สิมีพวกผักกระเดา ผักหวาน หลายอย่างหลายอย่าง ต้นบักฮุง เป็นแรงจูงใจอยากให้เฮามาวัด เฮามาเบิ่งของเก่าเฮา ยายจิตก็มีคือกันปลูกต้นมะระ เจ็บขาก็ต้องมาเพราะว่ามันสิบ่มีคนหดเนาะ ต้นมะระ มื้อนี้เอาเท่านี้ก่อนมื้อต่อไปสิเฮ็ดเรื่อง แรงจูงใจที่ว่า เฮาอยากมาวัด สิพาเบิ่งต้นไม้ต่างๆที่เคยเฮ็ดมาแล้ว บางหม้อง เพิ่นก็เฮ็ดสระเลี้ยงปลาเดะ เฮ็ดให้เฮาบ่บ่ถิ้มวัดอยากมาอยากมา มื้อนี้เท่านี้ก่อน